นี่เราก็มีส่งปลากระเบนเนาะกระเบนน้อย กระเบนน้อยก็พาเด็กๆมาส่งปลาที่สวนจตุจักรกัน
ดูปลานกยูง ปลานกยูงอยู่ไหน เห็นไหมมันตอดเย่ อันนี้ดูปลาเป็นตอด
แล้วเราก็ มาจอดรถแล้วก็ไปเดินนำเลย
ตอนใบอาปลาลูกก่อนตานักยูน
เดินไปหาปลาลูกโป่งกับหาน้องยุงใช่ไหม โอเคภารกิจของพอดพัดวันนี้
ปลาหานัก
หาสัตว์เลี้ยงอีกแล้วค่ะ
บัก
มาเดี๋ยวพาระวังรถนะระวังไปมาเดินพาลงมาต่อเลยเดินไป
ปลานักด้วย
มีปลาคาร์ฟด้วย
ครับ
ไปเดินไปดูร้าน
ที่ปลา บักเอาแล้ว
ที่เราปล่อยเราเอากระเบนไปส่งก่อนไป เดินเข้าไปทางนี้ เดินไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปเลี้ยวไปเลี้ยวเข้าไป ปล่อยได้ไหมอ่ะ
ปลาเบนมันต้องไปกัน น้ำเลย เอาน้ำออกเลยนะ
เวลาปล่อยปลากระเบนก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยปล่อยน้องลงไป
น้องใส่อะไรลงไปเป็นกระจกใช่ไหม น้องใส่กระจกลงไปได้ไหมคะหมา
ปล่อยลงไปแล้ว
น้องใส่กระจกลงไปได้ไหม
มีน้องจิ๋วด้วยนะ
โอ้ยตัวเล็กมากเลย
มีน้องเบบีด้วยนะเห็นไหม
3 นิ้วได้
ปลาก็ก่อนแล้วปลาหายนะรู้
โอเคไป let's go ตรงไหนรู้หรือเปล่า ไปเดินออกไปข้างนอกเลย
อดไปกันเนาะ
ทางนี้สิทางนี้สิ ไปออกไปเดินออกไปเลย
อยู่เลี้ยงกับเขาเลยเอาไหม เอาไปครบแล้วไม่ต้องแล้ว
พัดใส่แมสดีๆพัดใส่แมสดีๆพัด ไหนดูสิ ถุงเท่าไหร่ถามป้าค่ะ เอาถุงเดียวก็พอนะลูกเพราะมันมีเยอะมากเลือกเอาถุงไหนถุงนึงเอาถุงไหนชี้แล้วก็ให้ป้าเขาอันนั้นให้ไม่ต้องยก
ครับผม
โอเค แข็งแรงโอเค ใส่คนละฝาคนละถุงคนละข้างหิ้วคนละข้างช่วยกัน
แฟดคนละว่า
คนละฝา
ดำ
ไปเดินมา ช่วยยกช่วยกันยกมายกมาโอ้
โอ้ยไม่ได้หรอกต้องให้มาม่าหยิบไป
ช่วยกันช่วยกันไปเดินมาทีนี้โอ้ ไป ได้แล้วนะโอเค
คนไหนออกก่อน
คนนี้
ออกคนนี้ตัวนี้
กิจเราก็เสร็จแล้วเนาะได้ หางนกยูงมาถุงหนึ่งน้องพัดได้ไอติมมาหนึ่งก็คือภารกิจปลากระเบนแลกหางนกยูงกลับบ้านไปปล่อยทีนี้ น้องพัดก็จะปล่อยปลาหางนกยูงแล้ว ปล่อยในช่องกองเนาะ มันอ๋อมันรั่วแล้วเนี่ย อ้าวแล้วก็ปล่อยตรงนี้ด้วย
เหมือนตัวนี้
เอาไปใส่ตู้กุ้ง ตู้กุ้งน้องพัดด้วยไป แล้วก็แบ่งมาใส่ตู้กุ้งเนาะ
เทหมดเลยได้ไหม
ใช่หมดเลย
ป้าอันนกยุนมาแล้วแต่เต้าดูมีเพื่อนใหม่
เราเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอยเลี้ยงอะไรสารพัดเลยตู้นี้น่ะ
ไหน